สวัสดีเด็กๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ วันนี้มาพบกับคุณครูดุ๋ยนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการบอกเวลาเป็นชั่วโมง เด็กๆอยากเรียนยังคะ ถ้าอยากรู้แล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
ตัวชี้วัดในบทเรียนนี้นั่นก็คือแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาที่มีหน่วยเดี่ยวและเป็นหน่วยเดียวกัน
เมื่อพูดถึงเวลาเด็กๆนึกถึงอะไรกันคะ เด็กๆนึกถึงนาฬิกาใช่ไหมคะ ต้องค่ะ นาฬิกาของเราจะมีเข็มสั้นและเข็มยาว ซึ่งในหน้าปัดนาฬิกาก็จะมีช่องใหญ่ๆที่เท่ากันอยู่สิบสองช่อง และช่องใหญ่นั้นเราจะแบ่งเป็นช่องเล็กๆอีกที่เท่ากันอีกห้าช่องนะคะ ในหน้าปัดนาฬิกาจะแสดงตัวเลขสิบสองตัว นั่นก็คือเลขหนึ่งถึงเลขสิบสองนะคะ นาฬิกาจะเป็นเครื่องมือที่ใช้บอกเวลา เราอ่านเวลาได้จากหน้าปัดนาฬิกาค่ะ ในหนึ่งวันจะมียี่สิบสี่ชั่วโมง เราจะแบ่งเป็นสองช่วงเวลา นั่นก็คือกลางวันและกลางคืน กลางวันเราจะมีสิบสองชั่วโมง และกลางคืนจะมีสิบสองชั่วโมง เด็กๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเราจะอ่านเวลากันอย่างไรค่ะ
การบอกเวลาเป็นชั่วโมง หมายถึงการบอกเวลาเมื่อเข็มสั้นชี้ที่ตัวเลขหนึ่งถึงเลขสิบสอง และเข็มยาวชี้ที่ตัวเลขสิบสอง เรามาดูตัวอย่างรูปแรกกันนะคะ รูปที่หนึ่งนี้เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลขสาม และเข็มยาวชี้ตัวเลขสิบสอง รูปที่สองนะคะ เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลขหก และเข็มยาวชี้ที่ตัวเลขสิบสองค่ะ รูปที่สามนะคะ เราจะมาบอกเวลาเป็นชั่วโมง เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลขสิบ และเข็มยาวชี้ที่ตัวเลขสิบสองค่ะ
ต่อไปเราจะมาบอกเวลาเป็นชั่วโมงกันนะคะ โดยให้นักเรียนสังเกตดูที่เข็มสั้นกับเข็มยาวนะคะ ในรูปนี้จะเป็นในเวลาในช่วงกลางวัน เราจะเริ่มตั้งแต่เข็มสั้นชี้เลขหก เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เราจะอ่านว่
หกนาฬิกา เข็มสั้นชี้เลขเจ็ด เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เราจะอ่านว่าเจ็ดนาฬิกา เข็มสั้นชี้เลขแปด เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เราจะอ่านว่าแปดนาฬิกา ต่อไปเด็กๆช่วยคุณครูบอกเวลานะคะ เก้านาฬิกา สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกา และเข็มสั้นชี้เลขสิบสอง เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เราจะอ่านว่า สิบสองนาฬิกา หรือเที่ยงวันนั่นเองค่ะ
เมื่อเข็มนาฬิกาออกจาก สิบสองนาฬิกาเป็นช่วงเวลาของหลังเที่ยงวันนะคะ เราจะเริ่มจาก เข็มสั้นชี้เลขหนึ่ง เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เราจะอ่านต่อไปว่าเป็น สิบสามนาฬิกา เข็มสั้นชี้เลขสอง เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เราจะอ่านว่า สิบสี่นาฬิกา เด็กๆมาช่วยคุณครูบอกเวลาต่อไปนะคะ สิบห้านาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบเจ็ดนาฬิกา
ต่อไปเราจะเริ่มเป็นเวลาของในช่วงกลางคืน เราจะเริ่มจากเข็มสั้นชี้เลขหก เข็มยาวชี้เลขสิบสอง ตรงนี้เราจะอ่านว่า สิบแปดนาฬิกา เข็มสั้นชี้เลขเจ็ด เข็มยาวชี้เลขสิบสอง ในช่วงเวลากลางคืน เราจะอ่านว่า สิบเก้านาฬิกา ต่อไปเด็กๆช่วยคุณครูบอกเวลาหน่อยนะคะ ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบสองนาฬิกา ยี่สิบสามนาฬิกา และเข็มสั้นชี้เลขสิบสอง เข็มยาวชี้เลขสิบสอง ตรงกันแบบนี้ในช่วงเวลากลางคืน เราจะเรียกว่าเวลาเที่ยงคืน หรือ ยี่สิบสี่นาฬิกานั่นเองค่ะ
หลังจากเวลาเที่ยงคืนไปแล้ว เราจะเรียกเวลาต่อจากเที่ยงคืนว่าหลังเที่ยงคืน โดยเข็มสั้นจะชี้ไปที่เข็มเลขหนึ่ง และเข็มยาวจะชี้ไปที่ เลขสิบสอง ตรงนี้เราจะอ่านต่อไปว่าเป็น หนึ่งนาฬิกา เข็มสั้นชี้เลขสอง เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เราจะอ่านต่อไปในช่วงกลางคืนว่า สองนาฬิกา สามนาฬิกา สี่นาฬิกา ห้านาฬิกา ต่อจากห้านาฬิกาเป็นต้นไปก็จะกลายเป็นหกนาฬิกา ในเวลาหกนาฬิกานั้นก็จะเข้าสู่ช่วงเวลากลางวันของวันใหม่อีกแล้วนะคะ เวลาก็จะหมุนไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้นักเรียนหมั่นทบทวนด้วยนะคะ
ต่อไปเรามาช่วยกันบอกเวลาจากเวลาที่เรากำหนดให้ดังต่อไปนี้ ซึ่งครูจะแบ่งเวลากลางวันมี สิบสอง ชั่วโมง ก็คือเวลา หกนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาตามตัวเลขนี้นะคะ เวลากลางคืนจะมี สิบสอง ชั่วโมงเหมือนกัน โดยเราจะเริ่มนับตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาไปจนถึง ห้านาฬิกา เด็กๆลองดูซิว่าในรูปนี้ในช่วงเวลากลางวันเราจะบอกได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ ในช่วงเวลากลางวัน เข็มสั้นชี้เลขหก เข็มยาวชี้เลขสิบสอง ตรงนี้เราจะอ่านว่า หกนาฬิกา ต่อไปเราไปดูช่วงกลางคืนนะคะ เข็มสั้นชี้เลขหก เข็มยาวชี้เลขสิบสอง ตรงนี้เราจะอ่านว่า สิบแปดนาฬิกาค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เข็มสั้นชี้เลขสี่ เข็มยาวชี้เลขสิบสอง ในช่วงเวลากลางวัน เราก็มาดูว่าเวลาตรงนี้เราจะอ่านได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ เราจะอ่านว่า สิบหกนาฬิกา ส่วนช่วงเวลากลางคืน เข็มสั้นชี้เลขสี่ เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เราก็มาดู อ่านว่า สี่นาฬิกา
ตัวอย่างต่อไปนะคะ เข็มสั้นชี้เลขสิบเอ็ด เข็มยาวชี้เลขสิบสอง ในช่วงเวลากลางวัน เราก็ไปดูตัวเลขนะคะ ในช่วงเวลากลางวัน ตรงกับเลขสิบเอ็ด ตรงนี้เราก็จะอ่านเป็นช่วงเวลากลางวันว่า สิบเอ็ด นาฬิกา ไปช่วงเวลากลางคืนนะคะ มันก็จะแบ่งเป็น สิบสอง ชั่วโมงเหมือนกัน เราก็มาดูว่าในช่วงเวลากลางคืน เข็มสั้นนั้นตรงกับเลขอะไรค่ะ ถูกต้องค่ะ เข็มสั้นตรงกับเลขสิบเอ็ด แต่เราจะต้องอ่านในเวลาช่วงกลางคืนก็คือ ยี่สิบสาม นาฬิกานะคะ ในช่วงเวลากลางคืน ในรูปนี้เราจะอ่านว่า ยี่สิบสาม นาฬิกาค่ะ ต่อไปเป็นการบอกเวลาในช่วงเวลากลางวัน ซึ่งในช่วงเวลากลางวันเราจะเริ่มตั้งแต่ หกนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นักเรียนลองมาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เข็มสั้นชี้เลขสิบ เข็มยาวชี้เลขสิบสอง ตรงนี้เราจะอ่านได้อย่างไรคะ เด็กๆบอกครูได้ไหมคะ ว่ากี่นาฬิกา ถูกต้องค่ะ ข้อที่หนึ่งจะเป็นเวลา สิบนาฬิกา ต่อไปเราไปดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง เข็มสั้นชี้เลขห้า เข็มยาวชี้เลขสิบสอง ตรงนี้เด็กๆคิดว่าจะบอกได้กี่นาฬิกาคะ ถูกต้องค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกานั่นเอง
ต่อไปจะเป็นการบอกเวลาในช่วงเวลากลางคืน ซึ่งในช่วงเวลากลางคืนเราก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาไปจนถึง ห้านาฬิกา รูปที่หนึ่งนะคะ เราไปดูกันว่าเข็มสั้นชี้เลขสิบ เข็มยาวชี้เลขสิบสอง ตรงนี้เราจะอ่านว่ากี่นาฬิกาคะ ค่ะ เราจะอ่านได้ว่า ยี่สิบสองนาฬิกา ต่อไป รูปต่อไปนะคะ เข็มสั้นชี้เลขห้า เข็มยาวชี้เลขสิบสอง ตรงนี้เราจะอ่านว่ากี่นาฬิกาคะ ถูกต้องค่ะ เราจะอ่านว่าห้านาฬิกาค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนจากบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนสามารถที่จะนำไปทบทวนในชีวิตประจำวันได้นะคะ ในบทเรียนนี้นักเรียนก็ได้ทราบถึงการบอกเวลาในช่วงเวลากลางวันและกลางคืนได้แล้วนะคะ คุณครูฝากแบบทดสอบออนไลน์ ให้นักเรียนทำแล้วส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับในบทเรียนนี้เอาไว้กันแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ